สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ลุงเต้จะมาเล่านิทานสนุกสนุกให้ฟัง เรื่องกุญแจสู่สวรรค์ โลหิตแห่งมังกร ฟังชื่อก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะ ลองนึกภาพตามนะ มีภูเขาสูงเสียดฟ้า เมฆสีชมพู แล้วก็เสียงนกร้อง เรื่องมีอยู่ว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อน้องเมฆ เป็นเด็กดี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือสัตว์ที่บาดเจ็บ วันหนึ่ง น้องเมฆเดินเล่นในป่า ได้กลิ่นควันจางๆ น้องเมฆเดินตามกลิ่นไป ก็พบมังกรน้อยตัวหนึ่ง บาดเจ็บที่ปีก น้องเมฆรีบเข้าไปช่วยทำแผลให้มังกรน้อย มังกรน้อยซาบซึ้งใจมาก บอกน้องเมฆว่าข้าจะตอบแทนนาง มังกรน้อยบอกว่าข้ามีกุญแจวิเศษดอกหนึ่ง เป็นกุญแจสู่สวรรค์ แต่กุญแจนี้จะใช้ได้ ก็ต่อเมื่อผู้ถือครองมีจิตใจดีงามเท่านั้น แล้วมังกรน้อยก็มอบกุญแจให้น้องเมฆ น้องเมฆดีใจมาก แต่ก็ถามว่า แล้วจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าต้องเปิดประตูสวรรค์ที่ไหนคะ มังกรน้อยตอบว่า เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเจ้าจะรู้เอง วันหนึ่งเกิดไฟป่า เด็กๆในหมู่บ้านติดอยู่ในป่า น้องเมฆนึกถึงกุญแจวิเศษ รีบวิ่งไปที่เนินเขาสูงที่สุด กุญแจในมือส่องแสงสีทองอาราม ประตูสวรรค์เปิดออก นางฟ้าลงมาช่วยดับไฟป่าและช่วยเด็กๆออกมาได้อย่างปลอดภัย น้องเมฆใช้ความดีของตัวเองช่วยเหลือผู้อื่น กุญแจสู่สวรรค์จึงทำงานได้ เด็กๆเห็นไหม ความดีนี่แหละคือกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่สิ่งดีๆ ได้เสมอ แล้วพวกหนูล่ะ อยากทำความดีอะไรบ้างจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามลุงเต้ จะได้ไม่พลาดนิทานสนุกๆนะ บ๊ายบาย